คราวนี้มาถึงเรื่องของคนที่อยากเลิกบุหรี่อ่าตามผมมาทางนี้เลยต้องใช้คำนี้
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีหลายวิธีก็เห็นตั้งแต่เด็กมาก็มีอะไรมีหมากฝรั่งให้เคี้ยวมีสายด่วน
อืม อา ตัวช่วยต่างๆค่ะ
อ่ามีสปสชออกมามีสายด่วนของมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่โอโทรไปเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้รับความสะดวกเท่าที่ควรแต่ก็ดีกว่ายังไม่มี
อืม ค่ะ
แต่ณวันนี้นะครับมีความพร้อมเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่อยากจะเลิกบุหรี่เพียงแค่คุณนะครับฟังดีๆนะครับเดินไปที่ร้านขายยาคุณเมย์คุณผู้ชม
อุ๊ย ง่ายมากเลยนะ
ไปร้านขายยาเภสัชกรเขาจะแนะนำคุณ
ค่ะ อื
แล้วก็จะช่วยเหลือคุณในการให้เลิกสูบบุหรี่ได้เนี่ยนะครับก็มีการสนับสนุนให้มีการเลิกบุหรี่นะครับปัจจุบันนี้ทั้งบุหรี่จริงและก็ที่มาแพร่หลายกันในตอนนี้ต้องยอมรับเลยว่ากวาดล้างกันยังไม่หมดเลยก็คือบุหรี่ไฟฟ้าก็หลายคนหาวิธีเลิกบุหรี่กลับมาดูแลสุขภาพกันซึ่งนอกจากการปรึกษาแพทย์อย่างที่บอกไปนะครับไปตามสถานพยาบาลต่างๆโทรไปสายด่วนแล้วและก็มีอีกหลากหลายวิธีแต่ล่าสุดเนี่ยมันมีอีกแนวทางนะครับที่อยากจะเลิกบุหรี่คือง่ายๆเลยแวะไปที่ร้านขายยาทั่วประเทศเขามีให้บริการคำแนะนำโดยเภสัชกรนะครับสามารถที่จะเดินปุ๊บเข้าไปก็สังเกตดูสัญลักษณ์ก็จะมีป้ายติดไว้
ม อืมค่ะ
แล้วก็ไปขอคำปรึกษารับคำแนะนำได้เลยนะครับโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสชนะครับองค์การเภสัชกรรมสภาเภสัชกรรมสสสและก็เครือข่ายวิชาชีพเภสัชกรรมเพื่อควบคุมยาสูบนะครับวันนี้ก็ร่วมกันแถลงความร่วมมือครับในการขับเคลื่อนบริการเลิกบุหรี่ในร้านขายยาก็เป็นการสนับสนุนให้ประชาชนนั้นเข้าถึงบริการเลิกบุหรี่ได้อย่างสะดวกรวดเร็วและสำคัญคือมีประสิทธิภาพด้วยนะครับโครงการนี้ก็มีเภสัชกรผู้เชี่ยวชาญนะครับคอยให้คำแนะนำพร้อมกับจ่ายยาสำหรับผู้ที่ต้องการเลิกบุหรี่ให้ด้วยนอกจากนี้เขายังมีนี่เลยครับแอปพลิเคชัน Telehealth Thailand สำหรับผู้ที่ต้องการเลิกบุหรี่โดยตรงนี่นี่ดูตามหน้าจอที่ขึ้นอยู่อย่างนี้นะครับเพื่อที่จะให้ง่ายและก็สะดวกต่อผู้ที่มาใช้บริการสามารถที่จะนัดหมายกับเภสัชกรแล้วก็ที่สำคัญครับนี่บทเรียนจากโควิด
อื ม
สิบเก้า ทำให้เราเข้าถึงการแพทย์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นคือมันสามารถวิดีโอคอล
นี่
ไปหาแพทย์ได้ด้วยคุณเมย์คุณผู้ชม
สะดวกมากๆแค่ปลายนิ้วเลย
ใช่ครับคราวนี้เราไม่ต้องฟังแต่เสียงจาก
ค่ะ
call center ที่ที่ให้คำแนะนำเราได้อย่างเดียวแล้วนะครับวิดีโอคอลเลยผ่านโทรศัพท์เพื่อให้คำปรึกษาได้โดยตรงเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านอุปนายกสภาเภสัชกรรมกันครับ
อื ม
ยาที่จะเข้าร่วมเนี่ยเภสัชกรเนี่ยต้องมีการอบรมด้วยว่าเราจะลดบุหรี่ยังไงเพราะว่าปัญหาของการลดบุหรี่ก็คือการติดตามหลังจากได้รับยาแล้วนะครับให้เป็นมาตรฐานเดียวกันการให้คำแนะนำก็ดีหรือว่าการให้ยาต่างๆการดูแลต่างๆจะมีระบบมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศในการดูแลผู้ป่วยครับ
สนใจมากเลยทีเดียวนะครับส่วนทางด้านของรองศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงสุนีเลิศสินอุดมเครือข่ายวิชาชีพเภสัชกรรมเพื่อควบคุมยาสูบท่านก็บอกว่าโครงการนี้เนี่ยเข้าสู่ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเรียบร้อยแล้วซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนื่องจากประชาชนที่มีความต้องการเลิกบุหรี่นั้นสามารถที่จะเข้ารับบริการได้ที่ร้านยาใกล้บ้านทั่วประเทศตอนนี้เนี่ยนำร่องไป สองพัน แห่งได้ทันทีนะครับ จะทำให้การติดตามและก็ประเมินผลนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งหลังจากนี้อย่างที่บอกไปนำร่องไปก่อน สองพัน แห่ง เขาก็จะขยายร้านที่จะเข้าร่วมเนี่ยเพิ่มเติมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ โดยทางสปสช.ก็เตรียมดำเนินการภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เลยครับ
ค่ะ ง่ายแล้วก็สะดวกมากเลยนะคะคือต้องบอกว่าเป็นประโยชน์และที่สำคัญเลยต้องเป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่กำลังคิดที่จะเลิกบุหรี่
อืมใช่ โอ้ เมื่อก่อนเนี่ยเลิกเพื่อลูก เลิกเพื่อภรรยาบ้าง
ค่ะ
อาจจะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง
อืม
แต่คราวนี้เนี่ยที่เลิกบุหรี่เนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านเลยนะร้านขายยานั่นเองนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วเพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่ดีที่สุดคือสุขภาพที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเองนั่นเอง
อืม ใช่ครับ
พาดูต่ออีกหนึ่งเรื่องค่ะ